คุรุราชรังสฤษจังหวัดราชบุรีครับ
ขอต้อนรับแชมป์ระดับภูมิภาค ตัวแทนจากภาคกลาง โรงเรียนคุรุราษฎร์รังสฤษดิ์ จังหวัดราชบุรี
และนี่คือทีมหมายเลขสิบสามนะครับโรงเรียนคุรุราชรังสฤษดิ์จังหวัดราชบุรีครับ โอ้โห นอกจากจะเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยสู่มวยโลกแล้วนะฮะ acting นะฮะ ไม่แพ้เลยนะฮะไม่แพ้บอยปกรณ์เลยนะฮะ acting ไม่แพ้ก้องสารัตเลยนะฮะโอ้โหมี acting น้องข้างๆผมเมื่อกี้ผมว่าเจ็บจริงเลยนะฮะต้องเรียกว่าสุดยอดนะครับกับทั้งสิบสามทีมของม.ปลายและสิบทีมของม.ต้นนะครับตอนนี้ต้องรอฟังนะคณะกรรมการนะครับให้ข้อคิดเห็นเป็นทีมสุดท้ายของวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
อ่า เหนื่อยใจมาก
วันนี้กรรมการเหนื่อยใจมากนะฮะ
อ่าเอาจนถึงทีมสุดท้ายเลยนะศักดิ์ศรีแชมป์เก่าด้วย นะครับวันนี้ก็ยังเห็นพัฒนาการแล้วก็ยัง ยังเป๊ะ ถ้า เล่นเรื่องของเอ่อผสมผสานกับยิมนะทีมนี้ก็ยัง ยังพัฒนาได้ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ เอ้อไม่รู้จะพูดอะไรปัญหาหนักต่อไปก็คือ
กรรมการสามท่านเลยนะครับ
ใช่ครับที่จะต้องเอาสี่ทีมจากสิบสามทีมซึ่งจริงๆเอาแค่ทีมใดทีมหนึ่งไปโชว์ก็ไม่อายใครแล้วก็ไม่เสียเกียรติใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยนาตามวยไทยมาถึงปีที่ห้ามาถึงทีมสุดท้าย
ครับ ใช่ ครับ
เราได้เห็นศักยภาพของน้องๆพัฒนากันแบบ สุดๆ เราก็หวังว่าปีที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะเห็นพัฒนาไปจนกระทั่งเป็นการแสดงระดับชาติ ที่เราสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวคนทั่วโลก ได้เห็นความเป็นไทย ได้เห็นความสวยงาม ความแข็งแรง ความเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยได้อย่างแบบ ได้อย่างน่าสนใจที่สุด แล้วพี่เชื่อว่าน้องๆที่ยืนบนเวทีนี้ทุกคนนะ ก็จะเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะบอกความเป็นไทยไปทั่วโลกไปอย่างแท้จริงครับ ภูมิใจมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่าน